สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีไปทุกท่านที่เข้ามาหาส้มส่งน้องคำจ้า มาเบิ่งแม่ใหญ่จึ้นพี่น้องจ้ามาฮู้เพิ่นทำมาหยังเนาะ <laughs> อิ้วทำอะไรกันเนาะ ยายเลยนี่
สบายดีพี่น้องกุ้นพัก
โอ้เห็ดผักเสียนบ่แม่เออ
พักมันแห้ง
<laughs> ให้สมพักบ่ <laughs> เห็ดผักเสียนบ่แม่พออีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ว่ามันแห้งๆจังสิมากุจังสิมากล
เอาไว้เห็ดแนวให้ในได้อยายห้าน่ะไก่สะไปเลย
โอ้ยเอาไปเลยล่ะลูกเอ้ย
อันเฮาปลูกไว้แต่อันนั้นเดียวเพราะว่า ไก่หญ้าตะกี้มันไปกินค่ำอยู่โรงสีเขาเดียวมันมาเฮือนละตายว่ะ เห็ดหมุนมีเบิด
เอาไปขั้นโจมสิคุณเอาพักไปขั้นโจม
แม่ใหญ่จึ้นคุณผักพี่น้อง หมักพริกนะฮะนะ สูงเลยด้วยนะ
กำลังใส่หมากอะไรแหละ
โอ้
ต้องฝึกกระใจหมากเลย
หมักพริกนะ เอาเบิดได้ไหมคือมามีดมาปาดแล้ว
บ่แม่เอาพอได้ขั้นได้กระยาขั้นไล่ก็กินบ่เบิด
โอ้
ใหม่ก็สิเอาอีก แม่สิไปหากินหาอยากกัน
หากินทางไหน หาเขียดปะหาโกยเขียด
จักสิไปตามใด อยู่ก็บ่มีแนวกินแนวอยาก
หาโกยเขียดไส้ตียาย
แม่สิไปหาจักสิได้หยังบ่ให้คล้องเด้อ
ฮะมึงดูหาพี่น้องพังเด้อ มาให้คล้องอีกเลยคือยิ้วขาวเมื่อนั้นเอาขาวไปส่งพี่น้องเลย มาให้คล้องอีกเลย
มันไป เผื่อมันสิได้ มาแม่จังสิขั้น
เบี้ยมักมีนังบ่จ้านี่นะ
จักหนังจักบ่หนังแหละจักหนังจักกระดูกแหละ
<laughs> จึงนังจะกระดูกมันยังจืดมันนะ
จักหนังจักกระดูกจักสิสังแหละ แย่บักปีกก็ขึ้นน้ำมันก็มีหลายเด้อ
เอาอะไรมาหวานบ่เนาะ
บ่
นี่นะแม่เลี้ยวเบี้ยมาคุงเบี้ยพริก นะปลาลุง เบี้ยมาคุงเบี้ยพริก
มันขึ้นเองมัน
อ๋อ
พวกร้านไปโรงเรียนเขาไปโรงเรียนเด้อ เขาย่างไป เพื่อสิไปเหาะโรงเรียน รถจักรอีห่างก็ตายกูจูดเลย
หัวเทียนมันอะไรนะบ่
จัก ค่ะมันบ่มี
โอ้มีบ่ฮอดค่าดิ
ขาดมันเหี่ย
โอ้
เขาย่างเอา
อีแม่บ่ขุดออกแม่เอ้ย จะเบิ่งนั่นน่ะ มันยำกับหมกพร้าว
บ่บัดเดือนหกจังสิโลกเอาไปปลูก
โอ้นั่นน่ะบ่
ขึ้นซะก่อน บ่ทันได้มองปลูกขาดหดน้ำขุดไปก็ได้ โอ้อยู่ไฮ่อยู่หน้า
ไปพังแสนอันเนาะ คันพาย
อยู่ หน้า
หวาน
แถวนี้โหมัน
หวานเอาปีหนึ่งก็สำเช้าเลยนะเนาะมัน เหี่ยวนะ เบี้ยไว้เนาะ นะ6 ปีไปแล้วเป็นมันเป็นหมาก
ไอ้คิวบ่ได้เกินบ่
ตื่นนอนถ่ายอยู่เทิงเฮือน
โอ้
ให้เพิ่นนอนถ่ายเฮาอยู่เทิงเฮือน มันตาเมาเมาไปเฮ็ดเสียงยังดังก็เลยตาเมาเมา <laughs> ให้คิวกัน พวกผักบัวเพิ่นน่ะจนงะจนงะนะพอกุดแหละเนาะแม่ พวกผักบัวน่ะป้าลุงเอ้ย
มันแห้งก่อน อย่ามันเน่า มันแห้งค่าน้ำปลาไว้ อย่าตกปลูกผัก
เฮานี้ ปลูกก็พอได้กินน่ะแหละงัวไปเขายังวะ เพราะว่า
โอ้
<laughs> มันมีที่แหลกเบิด พี่น้องเอ้ยผักน้องคำน่ะมันเป็นตาเอาเด้อป้าลุง
เรียกขี้ข้า
<laughs> มีแต่คนมาอยู่เฮือนฝ่าเมื่อนั่นน่ะแม่ เพราะว่างัวไปลอยเขา งัวน่ะก็แท้ๆได้งัวน่ะก็ได้หมุนใส่คือหมูนี่
หัวไปเดี๋ยวนี้
งัวชาวบ้านแถวนั้นแหละก็บ่จัก
ฮะ คือบ่ไม้เขา
สิไปไหมแต่เป้าเฮาบ่จักเฮือนคน
โอ้ย
จักงัวไผงัวยาซำบ่
แม่ยายจืดนี่บ่ได้แท้ๆได้
อาลีนี่แม่
แม่ยายจืดไม้แท้ๆ
บ่ พี่น้องเอ้ยแม่จะเจนไม้แท้ๆพุ่นน่ะ
บ่แม่นพ่อใหญ่ซาได้ พ่อใหญ่ซาเขาไปเก็บเอาหยังกันเขาเก็บเอาโลด
<laughs>
บ่ได้ยอมได้
บ่นั่นน่ะบ่
สั่งก็ยังบ่ได้เข้ามาอยู่บ่
ยัง เพิ่นสิเทพื้นบ่มื้อนี้หรือแนวใดแหละบ่จัก
คือเสียงอยู่เป็นโหอยู่เจ๊งๆอยู่ เลิกแล้วคืน
แม่น โอ้อยู่เจ๊งเจ๊งอยู่บ่
โอ้ย สร้าง ม่วนบ่จังพากันโหแท้
สงสัย
โหอยู่เที่ยงหน้าพุ่นดอกพี่น้อง
สิเพิ่นกินก้อยปลาได้เมื่อคืนนี่
โอ้
เพิ่นไปตึกปลามาก้อย
ก้อยก็อยู่เที่ยงหน้าพุ่นเลย
แม่น
เพิ่นบ่ได้ไปบุญเลยบ่คืนนี้
บ่
มีไผไปเลยบ่
ไปแต่น้องหนาดกับบ่าวตาย
โอ้
กับชะนีป่า
ทีนี้ป่าก็ไปอีกคืน
ไปพ่อใหญ่เจ้าก็อยากไปนำอีกได้
อืมไปอีกบ่พ่อใหญ่จอยก็ได้
อันชะนี พ่อใหญ่ชะนีก็เลยว่าพ่อใหญ่จ้อยกลางเว้นก็ไปแล้วกลางคืนก็บ่ต้องไปก็สร้าง เพิ่นก็เลยบ่ไป
อืม พ่อแม่ขึ้นมาคือว่าบ่ทันได้ไป
โอ้จน3 ทุ่มเพิ่นไป เรามื้อสุดท้ายชะนีป่าชะนีป่ายังบ่ได้ไปจักเทื่อ <laughs> นี่ป่าก็เลยจะไปเบิ่งซะก่อนพุ่นน่ะ มื้ออื่นจักไปว่ะมื้ออื่นไปเก็บขยะนะบ่เพิ่นน่ะเพิ่นก็ฮู้อีกนะแต่แท้หาตัวเพิ่นไว้นะพี่น้อง มื้ออื่นจักไปตอนเช้าว่ะ <laughs> ตัวสนี มักเล่นก็เกิดเนาะแม่ มักเล่นมักผักคำเปาะก็ยังมีอยู่ในนี่ ป้าเบี้ยมันคุ้มขังบ่จักว่า ในนี่นะ เสียงรถมาแต่ไสน้อบาดนี้เนาะ ญาติธรรมบ่
เออเออเออ
รถพะยาย
รถไม่เลี้ยง
โอ้ รถแม่เลี้ยง ป้าผักหนอกแม่ใหญ่จื้นคืองามแท้แม่ใบโบบกนะ ใบโบบกแม่ใหญ่จื้นงามงามปะลุง ใบโบบกป่าเด้อนี่นะบ่แม่นใบโบบกบ้าน กินกับลาบปลาขากปลาโทแล้วเนาะปลากันกล่องกะกินกับแกงหน่อไม้ งามงาม หอมสอยกันงามเด้อปะลุงเอ้ยหอมเปาะนี่ผักชีไทย งามหลาย ทางนี้เพิ่นก็ปลูกกันแต่เพิ่นสิปลูกหยังอีกเห็นมาขุดอยู่นี่
ปลูกน้ำมะเขือ
โอ้ ทางนั้นเพิ่นปลูกหมากพริกหมากผักอิหยังอันนี้ยังบ่ได้ขึ้นโคนตัวนี้นะ กำลังเริ่มใส่หัว หมากพริกเพิ่นก็ปลูกอันมีแต่หน่วยใหญ่ๆอู้ยกัดกรอบๆเด้กินกับเพอคือสิคักเนาะยาย น้องคำหิวเพิ่นว่านี่บ่ได้ซื้อ เพอก็บ่ได้กินมาเป็นเดือนแล้วเพราะว่า ซื้อเพอมากินเพราะว่า <laughs> ยังก็บ่ทัน สดกินว่าว่าเมื่อวานนี่โอ้ยแซ่บขนาดเลย กินอิ่มเพราะว่าสมเพราะว่าอ้าว
หิวแห้งบ่
แม่นหิวแฮงเฮาบ่ได้กินแต่หึงเลย หาเวลาก็กินยากนะสิไปซื้อเพอก็ได้
ยังพอได้ตัวจะลงเมื่ออีก
จักแลพังเบิ่งนี่แหละ เพราะว่าคลิปเพิ่นก็มุงสังกะสีแล้วล่ะเด้ ให้มุงผู้เดียวเพิ่น
ไผจะเงินให้
สงสัยอาเหน่งบ่จัก เพิ่นยื่นเองเพิ่นละ ยื่นไว้เพิ่นก็ขึ้น สานไว้เพิ่นก็ขึ้น สานไว้เพิ่นขึ้นไปมุง แล้วมานำแม่อยู่พี้ติ <laughs> มานำแม่อยู่พี้บ่ เอ้ย
พี่น้อง
คิวเอ้ย เอ้ย
ไปนอน
โอ้ย หานำแม่ พี่น้อง คลิปนี้น้องคำก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อป้าลุง กำลังใจให้คิวแหน่เด้อ <laughs> ไปก่อน โห